สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆที่ที่เราจะมาทำวันนี้ให้ดูนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตโป๊ยเซียนที่เราซื้อมาให้ดูก่อนค่ะว่ารอดหรือเปล่านะคะ ก็คือรอดทุกต้นนะคะนี่ แต่ตอนเราปลูกเนี่ย คนที่ดูคลิปดาวตอนที่เราซื้อมานะคะ จะเห็นว่าดอกเพียบเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยดอกก็คือเขาร่วงหมดเลย จริงๆเนี่ยเวลาเขามีดอกเนี่ยถ้า ระบบรากนะคะเขา หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะทิ้งดอกค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ทิ้งดอกแล้วก็ทิ้งใบไปส่วนหนึ่ง แต่เนี่ยใบมันก็จะมีร่วงบ้างนะคะ แบบเนี้ย เหลืองๆร่วงไปนะไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าระบบรากเขาเนี่ยก็คือจะมาเลี้ยงใบใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีดอกให้เราดูเองค่ะนี่อย่างต้นนี้เนี่ย ก็เริ่มมีดอกแล้วนะ <laughs> นี่เห็นไหม ดอกเล็กๆเขาก็จะยังอยู่นะคะ แต่ดอกที่บานกับดอกใกล้บานก็จะทิ้งไปหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะรักษาต้นเขาไว้ เนี่ยก็เป็นทุกต้นค่ะแล้วอย่างหนึ่งนะคะ ช่วง ที่ เราวางไว้ตรงนี้เนี่ยก็คือจะได้รับแสงแดดเนี่ยแบบนี้นะคะ เห็นแดดไหม แดดแบบไม่ร้อนนะ เพราะว่าอยู่ใต้เนี่ยค่ะสแลนนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็การรดน้ำเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ ดูเอานะคะ ตั้งแต่ซื้อมาประมาณสองสัปดาห์นะคะ เรารดน้ำไปครั้งเดียว แล้วก็ดูอีกว่าถ้ามันเริ่มแห้งดินข้างบนเริ่มขาวๆนิดๆนะคะ เราจะสังเกตดูเอาว่าถ้าเริ่มแห้งเราก็รดน้ำอีกทีค่ะ ไม่ได้แบบว่ารดจนชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ ใบแบบนี้ก็ดึงๆออกนะคะ ใบที่เหี่ยวๆก็ดึงออกไปช่วยๆกันไว้นะคะ เวลารดก็พยายามรดแต่โคนข้างล่างนะ ไม่ต้องแบบว่ารดให้โดนใบค่ะ เพราะว่า เขาเป็นไม้พุ่มๆแบบนี้นะ เป็นพุ่มเล็กๆแบบนี้ อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ และนี่ก็เป็น ผลงานค่ะ ยังอยู่นะคะ หลังจากที่อัปเดตโป๊ยเซียนกันไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ วันนี้เราเดินเข้าไปในครัวนะคะ ไปเจอนี่เลย อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ใบเหี่ยวค่ะ ลืมเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เหี่ยวมากๆเลย วันนี้เราก็จะเอาผักชีใบเลื่อยที่เราเจอนี่แหละ เอามาจัดการใหม่นะให้ ใบเขียวสดใสสามารถเอาไปใช้ได้ บางคนเจอแบบนี้อาจจะโยนทิ้งไปแล้วนะคะ วิธีทำนะคะก็คือหากล่องค่ะยาวๆนะ สามารถใส่ผักชีใบเลื่อยได้ ใส่น้ำลงไปให้แบบว่าพอท่วมใบผักชีนะคะ พอเติมน้ำลงไปเรียบร้อยก็นี่ค่ะ ตัวช่วยที่เราใช้นะเป็นน้ำตาลค่ะ เราใส่น้ำตาลลงไปผสมในน้ำนะ ประมาณประมาณนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อันนี้เราก็ใช้วิธีกะเอานะคะ เสร็จแล้วก็คนๆให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอน้ำตาลเราละลายเรียบร้อยนะคะ นี่ เราก็จะเอาผักชีใบเลื่อยของเราที่แบบว่าเหี่ยวหนักมากๆแบบนี้เลยนะ ดูความเหี่ยว ใส่ลงไป ก็จุ่มๆลงไปในน้ำเลยนะคะ จุ่มแบบว่าให้เปียกทุกใบแบบนี้เลย แล้วอย่าลืมนะใส่น้ำแบบว่าให้ท่วมๆเลยนะ นี่ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะ เราก็จะเอาฝาปิดค่ะ พอฝาปิดเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปหาที่ไว้กันค่ะ สำหรับที่วางเราก็จะวางไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาหรือช่องแช่ผักก็ได้ค่ะ ตรงไหนว่างๆก็วางไว้เลยนะคะ หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ นี่ จะเห็นว่าใบนะคะ มีความสดนี่ เขียวเด้งเลยนะคะ แบบนี้ นี่ แต่ที่เราสังเกตก็คือใบไหนที่เขาช้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็คือสด ถ้าเหี่ยวเฉยๆเนี่ย แต่ถ้าใบไหนที่แบบหักๆ อันนี้ช้ำหักมากเลยนะคะ แต่ก็ยังเด้งสวยอยู่นะ แต่เขาทั้งช้ำทั้งหักก็จะเป็นลักษณะหักก็ยังอยู่ แต่ก็คือตรงไหนที่ไม่หักเนี่ย ใบเขาก็ยังเด้งสวยนะ สามารถเอาไปใช้ได้ นี่ เนี่ยค่ะ เด้งสวยเลยนะ ดีกว่าตอนที่เรายังไม่ได้ทำการแช่นะคะนี่ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เรามาบอกกันวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้กับผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักชีนะคะ หรืออย่างผักชีใบเลื่อยแบบนี้ หรือไม้ใบใบ ขึ้นช่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราลืมแช่ตู้เย็นแล้วแบบว่าเหี่ยวหนักๆเนี่ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูค่ะ เราทำแล้วได้ผลดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ใช้เนี่ย ก็ดูน้ำนะ ถ้าน้ำยังไม่ขุ่น เนี่ยใสๆแบบนี้น้ำยังไม่ขุ่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนน้ำ ก็คือเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่นิดหนึ่งค่ะ เปลี่ยนทุกวันแค่นี้เองเราก็จะได้ผักสดๆแบบนี้เอาไว้ใช้ตลอดเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ